มาแนะนำ Product ของผมนะครับ ก็คือ Gesture Control Smart Awning นะครับ โดยฟีเจอร์หลักๆ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการใช้สัญญาณมือนะครับ ในการควบคุมตัว กันสาดอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ problem statement ของผมเนี่ยคือปัจจุบันเรามีเรื่องของหุ่นยนต์ที่เป็น collaborative robot เพิ่มขึ้น แล้วผมมองว่าสัญญาณมือเป็นหนึ่งใน communication ที่ robot สามารถที่มนุษย์สามารถสื่อสารกับ robot ได้อีกทางหนึ่งครับ ก็ demo เลย
ไม่เป็นของจริงเลยก็ได้ครับ
ต่อมานะครับก็คือ ผมจะมาโชว์เรื่องของ demo ของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวพี่ฝั่งออกจากตรงนี้นะ ก็คือผมในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยจะเป็นจุดที่ มือเราจะเข้าไปอยู่เพื่อเป็นสัญญาณมือครับ อย่างอันนี้ผมให้สัญญาณเป็นโอเค อันนี้โอเคจะมีปัญหานิดนึง แต่ว่า จะช้าหน่อยครับ อันนี้ผมให้โอเคนะครับ เป็นการสัญญาณเพื่อเปิดเพื่อ ปิดตัวเจ้า awning อันนี้ลงนะครับ และสมมุติว่าเราหลักลงพอดีแล้ว ผมก็จะมีสัญญาณมือหนึ่งคือมือเปิดนะครับเปล่าเปล่าครับ อันนี้นะครับ ชุบ ก็คือจะเป็นสัญญาณที่ให้ทุกอย่างมันหยุดนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมจะให้คือ อันนี้เป็นสัญญาณชูนิ้วขึ้นนะครับ ตามทราบก็คือจะทำให้อันนี้มันปิดครับ อีกอันที่ผมมีก็คือจะเป็นสัญลักษณ์2นิ้วนี้ครับ เป็นบูครับ
ผมเป็นซ้ายฝ่าย
ครับ แล้วนี้ผมก็จะชูมือเปล่าอีกรอบหนึ่งเพื่อปิดทุกอย่างลงนะครับ ครับ ก็ ในส่วนของงานนี้ครับ ปัญหาที่ผมมีอย่างแรกเลยคือเรื่องของ การ detect สัญญาณมือของผม ผมใช้เป็น image processing ผสมกับ machine learning ก็คือผมใช้ image processing ในการ mask เอามือเราออกมาก่อนครับ ซึ่งจะมีผลก็คือว่าในความสว่างที่แตกต่างกันเนี่ย เราจะทำให้เราเจอมือได้รูปแบบแตกต่างกัน ก็คือถ้ามีโอกาสที่จะทำเป็น 3 channel ได้ RGB เงี้ยก็อาจจะทำให้สามารถดูรูปแบบมือในหลาย ๆ แบบได้มากขึ้นครับ แล้วก็ส่วนของเรื่องการ command ก็คือการใช้ UART ระหว่าง Raspberry Pi กับ STM32 ผมเนี่ยครับอาจจะยังไม่ค่อย smooth ครับ เพราะว่าบางทีอ่ะ Raspberry Pi ผมใช้ในการที่สั่งไป ตอนที่สั่งไปทำงานเนี่ยมันคือ Open ไปอย่างเดียว แต่ตอนที่แบบให้เซ็นเซอร์อ่านเนี้ยสั่งไปและสั่งกลับอ่ะบางทีการอ่านมัน การ receive กับการ transmit มันไม่ตรงกันทำให้ บางทีเซ็นเซอร์ผมค่าไม่ออกมา แล้วบางทีเวลาออกมาเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการอ่านค่าทำให้เฟรมที่เห็นเนี่ยจะมีการกระตุกเป็นบางทีครับ เพราะถ้าพัฒนาได้ผมจะอาจจะเปลี่ยนเรื่องของการ communication ให้เป็นแบบ interrupt ของ STM32 ไม่ใช่แบบ poll ครับเพื่อให้แบบการมีการเข้าออกตลอดเวลาครับ ก็สำหรับกลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ